ເນາະ ເຮົາພາຍຊ້າຍຂວາຊ້າຍຂວາເນາະ ອ່າ ແລ້ວກໍ
เราดูเขานะแต่เราไม่พาย
ທາງ ເຮົາສາມາດ control ເຮືອວ່າ ຢາກໃຫ້
เราเป็นพวกมือไม่พายเอาเท้าลาน้ำเรา
ເຮົາຈະ ອ່າ ຕົວຢ່າງວ່າເຮົາຢາກໃຫ້ເຮືອມັນໄປອ່າ ມາທາງຊ້າຍ ເຮົາກໍເອົາໄມ້ພາຍກັດທາງຂວາເນາະ ເຮົາກໍປານ ຕາວເອງ ວັນນີ້ໃນກໍລະນີອ່າໂທລະສັບເຮົາມີຖົງກັນນ້ຳໃຫ້ ອ່າ ໃຫ້ເຮົາຊ່ວງນີ້ເນາະ ເວລາມັນ
น้องมิ้นเปิดเอาถุงกันอันนี้ให้แม่หน่อย ถุงกันน้ำแม่นะ
ເວລາ ໂອເຄ ອັນນີ້ສຳຄັນ
แม่จะเผื่อโทรศัพท์
ອ່າບໍ່ໃຫ້ ເຄື່ອງເນາະ ຈັບໄມ້ພາຍແລ້ວກໍຈັບເຮືອອ່າ
ได้ <laughs> ก็ก็ เขาไปกันแล้ว อุ้ยมีเด็กเกี่ยวไปด้วยทุกคน ยาย เอ้
ไม่ใช่คือ
ย เอ้ยทำไมของเรามาเยอะแยะอย่างนี้อยากล่มเรือนะ
เอาขึ้นหรือยังเนี่ย
เรามาล่องเรือที่แม่
ห้ามติดหนู
อ่ะได้ได้ที่แม่น้ำสองลูกบอกห้ามติด ขอติดคนพายให้เรานิดนึงเพราะว่าเราพายเรือไม่เป็นนี่นะทุกคน <laughs> นี่ผู้ร่วมทริป เราก็จะสบายไปไหม
ພະຍາຍາມນຳຫຼັງເດີ້ ເພາະວ່າບາງບ່ອນມັນກໍຕື້ນ
ยาโกโก้ไปดิ <laughs> เหมือนพี่จอกับพี่คันแล่น
ເບກ
ห้ามถ่ายหนู
ฮะหนูปิดหน้าไม่ดิแม่ไม่ได้ถ่ายหนูแม่ที่จะถ่ายพี่คนพายเป็นกำลังใจให้เขาสู้ๆ <laughs> เอออานูนโอ้คือเราสบายมาก
ยาย น้ำตรงนี้แรงมากเลย
คนพายเราลอยน้ำอยู่อย่าเพิ่ง <laughs> ชอบเพลงเพื่อชีวิต
อันนี้ชอบเพลงเพื่อชีวิต ได้ทุกเพลง
คงไม่สวยขยี้ใจนะฟังตั้งแต่เมืองไทยจนยันเมืองลาวจะขยี้ใจตลอด
ผมชอบแอดคาราบาว กับปูพง
แม่ฝาก ใครโทรมา ของเราหนัก แม่คนเดียวก็ห้าสิบโลแล้วเด้ ถ่ายคลิปได้นะไม่เอาเก็บโทรศัพท์ สำหรับคลิปท่องเที่ยวลาวสปปลาวสองคนของเรานะคะสองคนแม่ลูกนะคะ ไปวังเวียงกันก็สนุกมากเลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงที่ไปล่องเรือพายัพนะคะ เด็กๆสามคนที่อยู่หลังรูปแม่นั้นถ้าเจอนะ ทักแม่มาได้นะลูกนะ ทักแม่มาได้ถ้ารอบหน้าแม่ไปแม่จะไปเลี้ยงหมูกระทะ แล้วก็ฝากติดตามช่องของแม่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ดูจนจบแล้วก็เม้นเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ